ฟินกันทั้งเมือง เมื่อพระเอกสุดตี๋ขยี้ใจสาวเจมมา ได้กลับมาอีกครั้งแบบพิเศษสุดๆ เด็กเล็กอย่าร้องคนท้องอย่าทักอาจารย์เจมมาแห่งสำนักอาคมอาจจะเข้าตัวคุณได้ โดยที่เขาต้องมารับหน้าที่เป็นอาจารย์เจ้าสำนักอาคม คอยเสกคาถาเป่ามนต์และทำเสน่ห์ให้เหล่าแฟนคลับในสตูดิโอได้หัวใจอ่อนระทวยและจิ้นกันจนกรี๊ดแตกไปทั่วหน้า
อาจารย์ แย่แล้ว ถ้าอาจารย์มีอาการแบบนี้แสดงว่าอาจารย์มีอาการองค์ลง เธอจะต้องช่วยให้อาจารย์เนี่ยหายจากอาการองค์ลง เพราะฉะนั้นอาหอมแก้มอาจารย์ดู
เรียกได้ว่าเปลี่ยนคืนสำคัญให้กลายเป็นค่ำคืนอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยความฟินเลยทีเดียว และสุดท้ายคุณผู้ชมจะได้พบกับวง The Jukks ที่มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่อย่างเพลงอยู่คนเดียว
แต่ไม่เคยจะเหงา เพราะเราคุยกับฟ้า กับน้ำกับลม กับฝน ก็ได้
แถมพวกเขายังต้องมาโดนน้าเน็กอำซะเสียอีกต่างหาก
มีของมามอบให้ครับ
มีของมอบให้
ครับเป็น
หุยแมวให้ของผมถูกกฎหมายหรือเปล่า
มันมันจะซ่อนอยู่ด้านใน
เอา
ของของที่สำคัญอยู่ด้านใน
โอเค เฮ้ยเอาตั้งหาย
ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดใน tonight's the night คืนสำคัญวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม